นี่ขาวจั๊วะเลย สมบูรณ์มาก ไม่มีหนอน นี่ โอ้โห นี่ ทุ่งนาข้าวสาลี่สุกแล้วค่ะทุกคน เหลืองอร่ามเลยนู่นนะ เรากำลังจะไปเก็บเห็ดกัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าป่าเป็นครั้งที่สองของปีนี้ค่ะ เข้าป่าที่จะมาสำรวจเห็ด ไม่รู้ว่าเห็ดออกหรือยัง แต่ว่าไม่ได้เอาอะไรมาเอาแค่ตะแกรงรถเนี่ยค่ะ เผื่อมีเห็ดให้ใส่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในป่ากันเลยค่ะ ไป รู้ว่าจะมีเห็ดให้เก็บหรือเปล่า ไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าที่อื่นเขามีให้เก็บแล้วค่ะ แต่นี่ในตัวเมืองหลวงยังไม่มี น่าจะยังไม่มีอะค่ะ แต่ก็ไปเสี่ยงดูค่ะ ไปลุ้นด้วยกันค่ะคนเจอเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง อันนี้ไม่เก็บค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ตรงทางเดินพอดีค่ะ นี่เป็นสัญญาณที่ดีแล้วแหละ น่าจะมีนะ เจอแล้วทุกคน เดินมาสักพักหนึ่ง นึกว่าไม่มีให้เก็บแล้ว <laughs> ได้เจอดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งก็ดีใจค่ะ เก็บเก็บเก็บ เดินตั้งนานค่ะ ไม่เห็นแห้งมากเลยป่า โชคดีนะเนี่ย มีแค่ดอกเดียวเหรอน้อง น้องไม่มีอีกอ๋อ <laughs> เดินอยู่ตั้งนาน มีอยู่ดอกเดียว ดอกเดียวก็เอา เผื่อได้อีก เผื่อได้อีก กำลังอ่อนๆเลย คนเดินมาเจอเห็ดเหลือง สองสาม สามดอก นู่น ว่าจะไม่เก็บก็ต้องเก็บแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าขาเขาจะได้ไหม โอ้ เหมือนจะสภาพไม่ค่อยดี เก็บดูสิ หวี พี่หนอนเขากิน ไม่รอดจากคุณหนอน ดู เดี๋ยวมาตัดขาดูว่าจะได้ไหม ตัดขาดู เฮ้ย หนอนอ่ะ ดู อู้ ไม่ได้ สงสัยได้แต่หมวกค่ะ ได้แต่หมวกหนอนกินขาเขาหมดแล้ว ใส่ถุง เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะ น่าจะ อุ้ยดูทุกคน ดู ดู ไม่น่าจะโอเคอะทิ้ง ดูอีกดอกนึง <laughs> ไม่ได้ค่ะทุกคน ดู ดูสภาพ หนอน ไม่เอาค่ะ ดอกที่สอง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาลาย ไปต่อไปต่อคนเห็นอะไรไหม นี่นี่ อุ๊ย ดู จะเหลือให้เราไหมเนี่ย เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน โอ้ ไม่เหลือ ดูสภาพ สภาพของน้อง โอ้ย มีอีกไหมอ่ะ แย่งหนอนกิน <laughs> โอ้ย มีอีกไหม ส่องสายตา มองหาแล้ว มองหาแล้วค่ะทุกคน แต่ว่ามันไม่มี ขาเขาก็ไม่โพรงนะ ขาไม่โพรงนะ ดู เบะ โอ้ย แย่งทากกิน <laughs> ได้แล้วดอกหนึ่ง อะไรนะ ดอก เห็ดผึ้งหวาน เมื่อกี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายที่สองดอกที่เก็บไปก่อนหน้านี้ ดีใจ ไม่แน่อาจจะขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวหาคน เดินมาเห็น นี่ เดินมาเห็นไอ้ต้นใหญ่ ไม่รู้ว่าเขาเก็บไปหรือว่าเป็นอะไร แต่ว่านี่ เจอลูกเขา ใช่ไหมอะ เห็ดผึ้งอะไรอะ ทำไมมันขาวๆอะ ใช่ไหมนี่ อีกดอกหนึ่ง นู่นอีกดอกหนึ่ง เล็กๆนู่นน่ะ ใช่ไหมอะ ใช่ไหมเนาะ กล้องไม่โฟกัสเลย น่าจะใช่ เห็ดผึ้งหวานนะทำไมมันเป็นสีนี้ <laughs> มีความไม่แน่ใจ คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดผึ้งขมอะค่ะ เดี๋ยวเก็บไปแยกต่างหาก เดินมาเจอน้องนก น้องเป็นอะไรไม่รู้ดู น้องไม่สบายหรือเปล่า มาอยู่เฉยอยู่ใกล้ขนาดนี้มือสัมผัสก็ยังไม่หนีเลย โอ้ย โดนฝนหนาวหรือเปล่าอะ เออน้องเป็นอะไร อุ๊บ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 ขอโทษนุ่นไปแล้ว เจออีกดอกแล้ว อุ๊บ นี่ สวยเชียว เขาชอบเป็นไอเนี่ยค่ะ เขายังอ่อนอยู่แต่ว่าเขาจะเป็นดำๆ ผึ้งขาลาย โดนกินไปครึ่งหนึ่ง กำลังสวยเลย เจอแล้วอีกดอกหนึ่งคน อุ๊ย ยังไม่ทันได้โดนเลยค่ะ โอ้โห แมงกิน แมงกินไปซีกหนึ่ง เอาแบ่งกัน ของมันมีน้อย <laughs> ตะงานตา ดู เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานทุกคน อุ๊ย ทุกคน มีอีกดอกด้วยนั่นนะลูกเขา อุ๊ย <laughs> ดู เนี่ยลูกเขา อันนี้แม่เขา อุ๊ย โชคดีจังเลยอ่ะ ได้เห็ดผึ้งหวาน อุ๊ย น่ารักมากเลย เก็บดีกว่า อุ๊ย ดู ความสวยงามของน้อง อีกดอกหนึ่ง อุ๊ย ดอกเล็กแต่ขาใหญ่นะคะ ดู เฮ้ย อุ๊ย ตัดขาน้องดีกว่า เห็ดผึ้งออกแล้ว สวยมาก เก็บไว้ก่อน อุ้ย ดอกนี้ทำไมเป็นอย่างนี้เอา น้องยังเด็ก แต่น้องไม่สมประกอบ โอ้ย ทำไมน้องเป็นอย่างนี้ โอ้ยยุง ยุงโอ้ กัดหน้าค่ะทุกคน ยุงกัดหน้า นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ ดอกเล็ก แต่ว่าโดนแมงกินเหมือนกัน โอ้ยหนอ เจออะไรแบบนี้ล่ะ อุ้ยแต่ขาเขาแข็งอยู่ แต่แมงกินเหมือนเดิม ตามธรรมเนียม มาเมื่อสาย โอ้ยทุกคน ใหญ่มาก ดูแต่เขาแก่แล้วค่ะ เป็นคุณทวดแล้วทวดเห็ด เห็ดผึ้งหวานค่ะ อุ้ยดูความใหญ่ของเขาสิ ดูความใหญ่ของเขา ใหญ่มากโอ้ย โอ้ยเสียดาย แต่ปล่อยให้เขามีเชื้ออยู่ตรงนี้แหละ นิ่มหมดแล้ว เอาไม่ได้แล้วค่ะ จนเขาล้มแล้ว หลังจากเจอคุณทวด คุณทวดเห็ดใหญ่เมื่อกี้ เจอหลาน เจอหลานน่ารักมากเลยอ่ะ หลาน เก็บดูสิ ดูสิ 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 โอ้ย ได้แล้ว ดอกสวยๆของเรา ได้หลายดอกแล้วนะ อุ๊ย เขาแข็งอยู่นะคะ ขาสมบูรณ์มาก ไม่มีหนอน นี่ สวยมาก เย้ เย้ ไปต่อ เจออีกแล้วทุกคน อีกดอกหนึ่ง นี่ อุ๊ย หลาน หลังจากเจอคุณทวด ก็เจอหลาน นี่ นี่ ว้าว หลายดอกแล้ว นี่ เป็นไงล่ะ นี่ ดอกนี้เล็ก โอ้โห ขาเขาแน่นอยู่ โอ้โห นี่ นี่ขาวจั๊วะเลย โอ้ ได้แต่ดอกสวยๆเลย หลังจากเจอ ไอ้ดอกใหญ่ที่ดอกแก่แล้วก็เจออ่อนๆเลยนี่ ดอกเล็กกระจิ้วริ้ว กระจิ้วริ้วก็เอาค่ะ หวี ดูอยู่ซอกหิน งัดยังไงนี่ อึ๊บ อึ๊บ นี่ อยู่ในซอกหิน เดี๋ยว กลบก่อน โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ทุกคนเดินมาถึงตรงนี้นี่นี่นี่ ดอกที่หนึ่ง เดี๋ยวนะ ดอกที่หนึ่ง คนจำไว้นะหนึ่งแล้วนะ สองนู่นนู่นนู่นสองดอกที่สอง ดอกที่สาม ดอกที่สี่ทุกคน เนี่ยโอ้ตรงนี้ได้สี่ดอก ดอกกำลังอ่อนๆเลยค่ะ เนี่ย หวี เรามาเก็บดอกนี้กัน โอ้ นี่ค่ะ ดอกสวยมาก นี่ค่ะเราไปเก็บอีกสามดอกตรงนั้น โอ้ นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ อีกดอกหนึ่ง มีอยู่ตรงนั้นอีกดอกหนึ่งค่ะ แต่ว่าลูกดอกเขายังเล็กยังเก็บไว้อยู่ ได้สี่ดอก ดอกหนึ่งตัดขาไปแล้ว กำลังจะตัดขาไอ้นี้ตัวนี้ตัดขาไปแล้ว ไอ้สองไอ้สามดอกนี้เก็บมาเมื่อกี้ นี่ค่ะทุกคน นี่ มาเจออีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ โอ้ย เก็บเก็บเก็บ อ่ะ เอาไปผสมโรงกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวตัดขา ตัดขาไปจากบ้าน เอ้ย จาก ไอ้ ป่า มันจะ อุ้ยก็มี ลูกไอ้นี่ออกมา มีไอ้อะไรอะลูกติดมาด้วย มีลูกติดมาด้วยค่ะ โชคดีจัง ตอนแรกว่าจะไม่เดินมาแล้วค่ะ เดินมาเจอพอดีเลย อุ้ย แสดงว่าเห็ดผึ้งเริ่มออกแล้วค่ะ อาทิตย์หน้าน่าจะ ออก เต็มที่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าเมื่อ ปีที่แล้วอ่ะ ตอนเนี้ยเวลาตอนเนี้ยได้เก็บ เยอะมาก อุ้ยทุกคนเหยียบ <laughs> เหยียบเห็ดนะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดู อุ้ย เหยียบเขาไปได้ไงเนี่ยเละเลย เหยียบ เห็ดเขาเพิ่งจะเกิดอะค่ะไม่เห็น เหยียบน้องเฉยเลยดู <laughs> เนี่ย เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดู เดี๋ยวนะเนี่ยค่ะทุกคน เหยียบน้องเนี่ย เดี๋ยวเอาใส่ไว้ไหนนี่คนเนี่ย เนี่ยเห็ดผึ้งอ่ะ เหยียบเฉยเลยอ่ะ อุ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยบึงเอ้ย นี่ที่เมื่อกี้ นี่ทุกคน เจอเมื่อแก่ แต่สายตา ทุกคนดูทางนี้นะถ้ากดดูทางเนี้ย ไม่เห็นว่าเขาเป็น เขาเพิ่งแบบว่าไอ้ดันไอ้ตัวนี้มาค่ะทุกคน อุ้ย นี่เปิด <laughs> เมื่อกี้นั่งมอง สายตาไปเห็นอีกแล้วทุกคน เรามาเก็บดีกว่า เก็บดีกว่า วิ วิโยกโยก เอาทำไมมันแน่นจังอ่ะ เอา เขาขึ้นตรงไอ้เนี่ย นี่ปิดก่อน นี่ เก็บเก็บเก็บ ดูดิ โอ้ขาใหญ่มากโอ้โหขาน้องนางดู ขาน้องนางนี่ นางกึกเลยนี่ เดี๋ยวไปดูไอ้ตัวนี้ ดูตัวนี้ว่าได้หรือเปล่า วางไว้ก่อน นิ่มแล้วค่ะ นิ่มแล้วขานิ่มแล้วไม่เอา โอเคอยู่นี่นะ เดี๋ยวเอาลูกไป แม่อยู่นี่ แม่อยู่ผลิตเชื้อต่อไป <laughs> เออได้อยู่ โชคดีตอนแรก วันนี้วันอาทิตย์ฝนตกก็ ตอนแรกว่าจะมาแต่เช้าแหละแต่ทีนี้มัวแต่ทำความสะอาดบ้านเลย ว่าไม่ได้มาทำเสร็จก่อนพอทำเสร็จฝนตก กำลังคิดว่าโอ๊ย สงสัยอาทิตย์นี้ไม่ได้มาหาเห็ดหรอก พอดีฝนหยุดตก ไปอีกป่าหนึ่งได้แค่ดอกสองดอกเองค่ะ มาป่านี้ได้อยู่ได้อยู่ Yes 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 โอ้ใส่ถุงได้เยอะอยู่นะ โอเคไปต่อ bye bye ไอเถา เห็ดเถา มาดูตรงนี้ จุ่มหนึ่งหนึ่งดอก ไปอีก ไหนอะเมื่อกี้เห็นอยู่สองดอกนี่สองดอกแล้วนะสามดอกสามดอกนี่ดอกนี่แต่ไอ้ดอกนี้ไม่น่าจะไม่เก็บอะค่ะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ ดูแมงเขากินแล้วค่ะ แมงอยู่ตรงนี้ ดู เก็บน้องดอกน้อยๆไม่เอาเดี๋ยวหนึ่งดอกแล้วนะคะเดินมาเก็บก่อนไหนอะเมื่อกี้แป๊บๆดอกเล็กๆยังไม่เก็บค่ะสองดอกดอกไว้นี่ก่อนพรุ่งนี้ก็น่าจะใหญ่แล้วค่ะนี่สามดอกนี่โอ้เยอะอยู่นะตรงเนี้ยอุ้ยดอกนี้ทุกคน ดอกนี้เดี๋ยวไม่เห็นเพิ่งเห็นเมื่อกี้เพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี่ยค่ะอุ้ยตะมุตะมิน่ารักมากเลยนี่อุ้ยดอกนี้สวยมากอุ้ยใหญ่เบิ่มเทิมเลยอู้นี่เย่เย่เย่มีอีกไหมส่องดูสายตาอุ้ยผึ้งขาลาย อันนี้ดอกแก่แล้ว เราเก็บดอกอ่อนดีกว่า นี่สวยเลย มีตัวทากกินตรงนี้ เดินลงมาก็ยังเจอ ดูตรงนี้เขาเน่าแล้วค่ะ นั่นอะใช่เลยนั่น เน่าหมดแล้วเหลือ นี่นี่ยังมีอยู่ นี่ เอานี่นี่นี่นึกว่าหมดแล้ว โอ้โหได้สามดอก เดินไปเดินมาเดินกลับมามาเจออีก เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วค่ะ จะต้องกลับบ้านแล้วเดินไม่ทั่ว นี่เพิ่งเจอเห็ดเหลืองค่ะ เห็ดเหลืองเห็ดเหลืองสองดอก สองดอกแล้วนะ ไว้ก่อน <laughs> ไว้ก่อน สามดอก อึ๊บ นี่ เดี๋ยวไปเก็บก่อน มียังมีอีกยังมีอีก นี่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 เหลืองอาราม เหลืองทอง <laughs> นี่กำลังสวยเลยนี่ แต่มีไม่เยอะค่ะ เจอแค่นี้เลยค่ะ นี่ น้องกำลังสวยเลย นี่ หมดยางหมดยางนู่นอยู่ใน โอ้น้องยังเล็กอยู่ปิดไว้ ปิดเอาไว้ นี่ค่ะ เอาไปรวม เละหมด เละหมด นี่ ได้อยู่ได้อยู่นะ พอได้คุยอยู่นะ ตัดขาก่อน ตัดไม่สะดวกเลย ดอกสวยๆเลย อยากได้สัก10-20 ดอกแบบเนี้ย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องออกจากป่าแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ นี่ เห็ดที่ได้เดี๋ยว <laughs> เนี่ยเห็ดผึ้ง ก็ เดี๋ยวไปดูที่บ้านกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วค่ะ ใส่ตะแกรงด้วย มีหลายหลายเห็ดอยู่ในนี้ เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านค่ะ โอเคค่ะ เจอกันที่บ้านค่ะ เห็ดใส่ตะแกรงไปแล้ว ข้าวสุกเห็นไหมคะ ข้าวสาลี นี่เห็ดที่เก็บได้ค่ะ นี่คือเห็ดเหลือง ได้แค่นี้ แล้วก็เห็ดผึ้งหวาน แล้วก็เห็ดผึ้งขาลาย กำลังสวยๆเลย ก็มี ได้เยอะอยู่นะ เห็ดเหลือง ก็พอดีแวะ เก็บ อะไรอะ แวะเข้าสวนก่อนถึงบ้านก็ไปเก็บผักมาค่ะ เก็บถั่ว นี่ถั่ว นี่ ได้ถั่ว อะไรอะ ดู ใหญ่ยาว แล้วก็ไปขุด มันฝรั่งมา ก็กระเทียม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ